การทำให้คนยอมรับก็มีทั้งวิธีฉลาดหรือวิธีโง่คุณจะเลือกเอาละกัน วิธีโง่วิธีแรกคือปกปิดปมด้อยและข้อบกพร่องของเราอย่าให้ใครรู้เป็นอันขาด ในห้องนี้ใครคิดว่าตัวเองโชคดีเกิดมาไม่มีปมด้อยเลยบ้างขอดูมือหน่อยครับจะได้ส่งไปพบจิตแพทย์ ใครยอมรับตัวเองมีทั้งปมเด่นและปมด้อยครับผม มีใครอยากให้คนอื่นล้อปมด้อยหรือมั่ง ไม่มีหรอกแต่จำได้ไหมชั้นเรียนไหนไม่มีการล้อกัน ไม่มีอีก ทุกคนมีปมด้อยไม่มีใครอยากเขาก็ล้อแต่ทุกชั้นเรียนมีการล้อเพราะเราถูกโปรแกรมโง่ครอบอยู่ผมบอกแล้วนะถ้าไม่โง่มันไม่จัดรายการนี้หรอก โปรแกรมโง่มันครอบคลุมเราอยู่ใช่ไหม ทุกคนมีปมด้อยไม่มีใครอยากให้เขาล้อเรา วิธีป้องกันแบบโง่ๆก็คือล้อมันก่อน อันลึกๆแล้วพวกที่ชอบล้อจากบ้านคือพวกที่มีปมด้อย สมมติผมหูแหว่งไปเรียนวันแรกกลัวเพื่อนล้อผมก็มือปิดหูไว้ แล้วผมก็สอดสายตาดูสิว่าเพื่อนนักเรียนคนใหม่บางคนไหนที่ปมด้อยใช้กับผมเห็นเด็กตกต้นมะพร้าวแต่4 ขวบพอ7 ขวบเข้าห้องเข้ามาเรียนแล้วก็เดินแขนคอกมาเลย เฮ้ยไอ้คอกมาเว้ยไอ้คอกมา เอามาถึงใกล้ๆผมก็เปิดประเด็นแล้วไอ้คอกมาแล้วไอ้คอกมาแล้วทุกคนรุมล้อคนแขนคอกผมเลยรอดตัวไปไม่มีใครมาสนใจหูแหว่งเล็กๆของผม อันลึกๆกว่าแล้วพวกที่ชอบล้อชาวบ้านคือพวกที่มีปมด้อยนะ นี่คือเหตุผลที่เขาทำไมทุกสังคมมีการนินทากัน เพราะไม่มีใครเกิดมาไม่เคยทำผิด มีใครอยากให้คนอื่นพูดถึงความเลวของเราไหม วิธีป้องกันแบบโง่ๆก็คือ นินทามันก่อน นั้นการชมคนกับการนินทาคนอย่างไหนมันกว่ากัน นินทามันก็เยอะเลยนะอาจารย์สองท่านดีไหมพูดดีมากทำงานดีรับผิดชอบรักลูกศิษย์ชมแค่ไหนพอแล้ว แต่เวลานินทากัน ทั้งหน้าทั้งมือไฟหมดนะหัวสั่นหัวคลอนเวลาพูดถึงความเลวของชาวบ้านเขา แต่ลงนี่คือวิธีที่ใช้กันทั้งโลกก็คือ ล้อเขานินทาเขาเพื่อปกปิดปมด้อยและข้อบกพร่องของเราอย่าให้ใครรู้ ใช้กันทั้งโลกนะ ในฐานะครูนะถ้ามีเด็กล้อกันในห้องเรียนนะครับ คุณครูสอนได้เลยว่า คนที่ชอบล้อเพื่อนคือคนที่มีปมด้อย น่าสงสารเด็กอายุ12ไหมที่พ่อแม่ทิ้งไป แล้วก็ไปอยู่กับตายาย แล้วแกโชคไม่ดี พอเรียนเก่งเพื่อนก็เลยอิจฉาก็เลยล้อ ว่าลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ วันหนึ่งแกได้ปืนมาจากไหนลูกก็ยิงหน้าอกตัวเองแล้วเสียชีวิต นี่คือความเลวร้ายที่มนุษย์ทำกันอยู่ในสังคม ด้วยความโง่ทั้งนั้นเลยเด็กที่ล้อกัน แล้วในอังกฤษมีเด็กนักเรียนคนหนึ่ง ผู้ปกครอง ได้เงินชดเชยจากโรงเรียนนั้นประมาณไม่มากอะคิดเป็นเมืองไทยแล้ว 6-7 หมื่นมั้ง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเด็กคนนั้นถูกเพื่อนในโรงเรียนล้อแล้วศาลพิสูจน์ได้ว่าไม่มีครูคนใดในโรงเรียน take action เด็ก เขาได้รับความกดดันทางจิตมาก ในที่สุดเขาฟ้องศาล หน้าที่ของครูต้องรับผิดชอบตรงนี้นะ แต่ครูบางคนล้อเด็กเองมีไหม มีนะ ระวังนะ ผมเคยไม่ต้องไปชี้ใครพวกชอบชี้ชาวบ้านระวังให้ดีนะเนี่ยไอ้พวกชอบชี้ชาวบ้านพวกเอาความผิดไปให้คนอื่นเขา เพราะนั้น เลิกล้อเด็กได้สมัยผมเรียนมหาวิทยาลัย มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อแปลกมากเลยเรียกทีไร คนจะหัวเราะกันทุกที และมีอาจารย์คนหนึ่งสอนไม่รู้เรื่องแล้วเด็กหลับครึ่งห้องตลอด พอเห็นเด็กหลับมากๆก็เรียกเอาเธอว่าไงเรียกชื่อเพื่อนคนนั้นอ่ะ เพื่อนคนนั้นก็ สะดุ้ง คนในห้องก็หัวเราะตื่นมาหัวเราะหัวเราะเพราะครูเรียกชื่อแปลกๆของเพื่อนคนนั้น จนกระทั่งเพื่อนคนนั้น ทนไม่ได้ ต้องเปลี่ยนชื่อ แล้วปรากฏว่าชื่อที่แกเปลี่ยนนั้นมันแปลกกว่าชื่อเก่าอีกว่า แต่แกก็เปลี่ยน จริงๆนะผมปวดร้าวกับครูคนนี้มากว่าทำไมเขาทำกับเพื่อนผมแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในวิญญาณครูเนี่ยจะต้องไม่ให้เด็กล้อกัน แล้วให้บอกได้เลยว่าคนที่ชอบล้อชาวบ้าน คือพวกที่มีปมด้อย ไม่งั้นจะเกิดอะไรครับ